อ่าสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย และช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะ
เอเอเอแดง
FC ท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
เออ
เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมือนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาพ่อพจน์เนาะค่ะพี่น้องพ่อพจน์ฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เอ เอแต่เอนั่นว่า แต่เอ
แนวทางของพ่อนี่ก็เข้ามาหลายงวดเพียงแต่พ่อบ่ได้ซื้อ
เอนั่นว่าโว้ย
ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนจังซี่เนาะค่ะกะ
เสีย บักคือแท้หูแหล
เป็นที่น่าสนใจเนาะค่ะมือนี้แอดก็ได้มาติดตามฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากพ่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพ่
สวัสดีจ้าพ่อ
ครับสวัสดี
อ
ค่ะ
จ้ะอ่ามานะคะ สัมผัสพ่อเนาะค่ะ ว่าพ่อฝันแม่นฝันได้คัก
มา ก็บ่ก็บ่เชิงแม่น มันฝันว่าว่าแม่นมันก็ถูกกันตัว อันนี้
ค่ะ
อืม
ฝันว่ายามใดฝันว่ายามใดมันก็สมมุติว่า มันออกเทื่อหนึ่งมันออก68เพิ่นซื้อล่างมันเพิ่นไปออกบน
จ้า
อืม
เออซื้อบนมาออกล่าง
อ๋อ
มันกลับไปกลับมาครับสำหน้าสำ
มัน
อ๋อ
หลังจังซี้
กะซ้ำมันถือได้พอแต่ว่าพ่อ
ก็ซ้ำเข่าได้พ่อ
มัน
แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อบนล่าง
ก็บ่ว่ามันถูกแล้ว เพราะว่ามันหน้าแหมทุกทีแล้ว เออ
บ่ได้ซื้อล่าง
ลาง
พ่อบ่ได้
ลาง
ซื้อ
ซื้ออันร่างบนจังซี่บ่ค่ะ
บ่ได้ซื้อล่างบน
อืม
ลางเที่ยก็ซื้อบนมันก็มาออกล่าง
มันก็เลยกลายว่าเป็นบ่ถือแต่ที่จริงเลขเฮาได้อยู่
ซื้อล่างมันก็ไปออกบนจั่งซี้นะ
จ้ะ
ค่ะ
อ่าลางเที่ยก็เห็นนำอั่นของเพิ่นจั่งซี้ของอาจารย์ก็มันมีอาถรรพ์อยู่เลขเพิ่น
เออ อืม
เพราะว่ามีอาถรรพ์
อืม
ค่ะ
สมมุติว่าเพิ่นให้คักๆจั่งซี้นับแต่นับแต่มันออก05แต่ทีแรกพอซื้อ100ตัว 50แม่นแล้วมันมาออก05ล่าง
ค่ะ
จ้ะ
ตั้งแต่พู้นน่ะ
อืม
เฮาก็
เบิ่งดู
พ่อก็บ่ซื้อบนล่างไว้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ซื้อบนล่างไว้เอาจังๆเลย
บ่ซั่นก็สิโชคหมันนะคะเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ มันเป็นน้ำโศกน้ำอันนี้เราเป็นมาเรื่อยๆมันมีสิ
ค่ะ
อืม
มา มันมันมีสิมาถูกอยู่83เทื่อหนึ่งได้สร้อยได้
ค่ะ
ได้ทองอันหนึ่ง
ค่ะ
เออซื้อเลขล่างบาดนี้ก็มา
อ๋อ
มาอั่นบาดนี้ก็มาซื้อถูก07อืมลางเทื่อก็มาซื้ออั่นเออ35 35กับอัน35มันเขาให้ครึ่งหนึ่งจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยซวยไปเรื่อยๆซื้อจั่งซี้แหละคันซื้อตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งมื้อวานมื้อก่อนมื้ออั่นมื้อวันที่18ซื้อเลขลองซื้อเบิ่งเลขอันอิหยังก็เลขฮานอยเขา
ค่ะ
ค่ะ
เลขซื้อซื้อ95บัดนี้ ซื้อ95ไปถามเขาว่ามันออก มันออกหยังมันออก95ว่าซั่นแต่ว่ามันออกเป็นตัวล่างว่าซั่น เพิ่นบ่ซื้อบนเออเพิ่นไปซื้อบนจั่งซี้นะ
ค่ะ
อ๋อคือพ่อบ่ได้ซื้อบนซื้อล่างเอาพี่น้องก็เว้าง่ายๆคือเลขพ่อเพิ่นนี่พ่อเพิ่นได้มานี่
บ่
ได้มาถือสุงวด แต่ว่าพ่อเพิ่นสิซื้อล่างจังซี่มันก็ขึ้นบน คือพ่อเพิ่นสิมั่นใจคันซื้อแต่บนก็ซื้อแต่บนจังซี่แม่พี่น้องเพิ่นก็เลยว่าเลขเพิ่นบ่ถือแต่ที่จริง
นั่นล่ะ บ่ถูก
เลขเพิ่นถือสุงวด เข้าสุงวดพ่อเพิ่นว่าบ่เข้าเพราะว่าหยังพอเพิ่นซื้อบนมันก็ไปขึ้นอันลงล่างซื้อล่างก็ไปขึ้นบนจังซี่เพิ่นเลยว่ามันบ่ถือ
มันถูก นั่นล่ะ ก็เลยว่ามันบ่แม่น
แต่ที่จริงเลขมันเข้า ที่จริงเขาได้พ่อผู้ที่เพื่อนซื้อบนซื้อล่างนี่เลขแค่คู่เดียวนี่พ่อ
อือ อืม
ปกติเพิ่นกับบนล่างอยู่แล้วเนาะ
งวถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งงวดนี้งวดนี้ก็ซื้ออีกเด้อเดะนี่
บ่ได้
บ่ค่ะพ่อ
พ่อซื้ออีกแล้วบ่ค่ะ
ตัวใดพ่อ
เป็นความฝันบ่พ่อ
เป็นจั่งว่ามันเป็นความฝันหรือเป็นอิหยังโดยบังเอิญนี่แหละ
จ้า
เอาเว้าให้ฟังแหน่พ่อเป็นไปมาจั่งใดคะพ่อ
อืม อืม มันก็ว่าฝันก็บ่แม่นว่า อันนี้ก็บ่แม่นจักมันเป็นจั่งใดล่ะอยากซื้อเอาโลด
อืม
เออคือ
อืม
คล้ายๆมาซูนมาตำอยากให้
นั่นแหละ มันอืม
อยากให้ซื้อนี่บ่พ่อ
แม่นแหละ มันก็ซื้อ94อือซื้อ
อืม
โอ้
94ล่างโดยเฉพาะ
เก่าซี่ลางเน้นลาง
นั่นพี่น้องพ่อเพิ่นซื้อเก้าซี่ล่างแล้ว พี่น้องซื้อบนไว้นำนะคะ เพราะว่า
บ่ซื้อ
มันสิเป็นจั่งซี้ทุกงวด
ถ้าซื้อบนสิออกล่างจังสิติซื้อล่างสิออกบน
บะ บาดนี้บนบะบาดนี้บนเพิ่นไปซื้อ532สิซื้อ32
บนซื้อสามสอง
บนสามสอง
อ๋อ
เอา
32ล่างซื้อ94
ค่ะล่าง
เอาบันสลับ
บนสาม
เก้าสี่
อืม
สองพี่น้องกะ
ซื้อบนซื้อล่างไว้นำเนาะค่ะเนาะ
เขียนบนล่างเลย
บ่แล้วบ่แล้วเอาแต่เฉพาะเลยกันคือเก่าหั้นแหละ
จ้า จ้า
คือเก่าล่ะ
พ่อพ่อบ่ซื้อนี่แล้วบัดเที่ยเก้าซีนไปออกบนพ่อก็สิว่าบ่ถืออีกได้บัน
เก่าซี่เนาะค่ะ
บ่ถูกแล้ว
พ่อ
ฝันบ่คิ้วเนาะ
ค่ะ
ให้พี่น้อง FC เฮาพิจารณาเอาค่ะ ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
อืมบางหั้นเพิ่นก็มานี่อยู่แต่ว่า แต่ว่าก่อนก่อนที่ตอนก่อนเพิ่นสิมาสัมภาษณ์ก็เลยเว้ากับ อั่นแฟนเพิ่นบ่ที่มานั่ง
ค่ะ
อ่าคิดมัก94ว่าซั้นล่างเด้อว่าซั้นพากันเว้ากันอยู่นี่
อืม
อืม
อ่า
พ่อมักเก้าซี่ล่าง
บาดนี้เออเออบนนั่นบนนั่น32ว่าซั้น
อืมก็คือพ่อ
อืม
อืม
ได้มาแต่ละงวดได้มาแค่ซ้ำนี้เนาะพ่อเนาะอืม
ส่ำนี้ล่ะ เว้ากันกับ อั่นมีเลยไปเบิ่งอันนั้นบาดนี้
เออปั๊ม ค่ะ
บาดเลยไปเบิ่งอันอันนั้น ผู้ผู้หนึ่งนั่นบ่รู้จักชื่อเพิ่นดอกเพิ่นก็ว่าเอ้าเป็นจั่งใดซั้นพ่อสิมักตัวใดกันซั้นเขาเจ้าก็เลยเว้า532ว่าซั้นก็เลยควบกันกับ อั่นเมีย
ค่ะ
เท่านี้ล่ะอือ
ค่ะ
โอ้ว่ามันตรงกัน
ว่ามันตรงกันแม่นบ่
มันตรงมันตรงกันกับเพิ่นของเพิ่นจั่งซี้นะ
จ้ะมักเก้าซี่ล่างบนสามสองแม่นบ่พ่ออ๋อค่ะ
94 แม่นล่ะ
ตัวเดียว หางเดียวเลยแต่พอคู่เดียวนี่เลยแม่นบ่ค่ะ
เท่านี้แหล้วเอ้า
บ่มีตัวร่องตัวหยังแม่นบ่ค่ะ
บ่
เป็นเลขความฝันเนาะพ่อเนาะ
เป็นเลขความฝันเนาะ
อืม มีแต่ว่ามีผู้หนึ่งอยู่มากระซิบ แต่ว่าเป็นคนธรรมดาเลาก็เลาก็คิ้วแหน่อยู่เป็นผู้หญิงผู้หนึ่ง
ค่ะ
อยู่ในบ้านนี่บ่พ่อ
เลา แม่นน่ะอยู่ในบ้าน
อืม
เลาว่าอย่าลืม81เด้อว่าซั้น
อืม
โอ้มี
อ๋อ
แปดหนึ่ง
ผู้ผู้ผู้หญิงมากระซิบบอกว่าอย่าลืมแปดหนึ่งเด้อ
อืม แม่นแหละ
เพิ่นเพิ่นฝันดีบ่พ่อ
ก็ บ่เพิ่นฝันดีเพิ่นฝันถูกหลายเที่ย
โอ้
0 07ที่จริงก็ได้นำอาจารย์เราแหน่
ค่ะ
ก็ได้นำเลาบอกแหน่
โอ้ได้น้ำปูอัน
ค่ะ
ได้นำผู้บอก
ปูลึกลับเฮานี่แหละเนาะปูลึกลับกลางดงพี่น้อง
ผู้ผู้ลับ ลับกลางโคกกลางดง
โอ้เด็ก กลางดงกลางโคกนี่ล่ะค่ะพ่อ
เออ
ผู้หญิงมันก็สิแปดหนึ่งตีค่ะ
ว่าว่า อั่นจะสิลืม81เด้องวดนี้เลาว่า
งวดที่แล้วเพิ่นก็มาเนาะพ่อ
อืม
งวดที่แล้วมันก็ พากันซื้อ77
โอ้
อืม
อ่า
มันออกหกเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
77 นั่นล่ะซื้อื
อ ม
ซื้อ77แล้วก็มาซื้อ76 6อ่าตัว
โอ้บ่กลับ
บ่กลับ <laughs> ซั่นดอก
จ้ะ
เออ
งวดนี้เอาเน้นๆเลยเด้อพ่อ
เน้นๆเลยแหล้วนี่เว้ามีแค่นี้ล่ะ
จ้ะ เน้นๆเลยเนาะ
ค่ะ
บนล่างเอาพี่น้อง
บนล่างน้ำโลดหาจั่งใดจั่งหนึ่ง
ค่ะซื้อบนซื้อล่างไว้เลยเด้อค่ะกลับพร้อม
หา หามันถูกกันกับของเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่น
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าโยมก็บ่ขลังเท่าเพิ่นแล้วว่า
เลขของม่วนนี่ก็
แต่ว่าพ่อ
พ่อก็บ่หลายเด้
พ่อมักมานอนอยู่นี่แม่นบ่พ่อพ่อมักนอนอยู่ในนี่แม่นบ่คะ
เออก็มานอนในนี่แหละ
อ๋อนี่เนาะพี่น้องพ่อเพิ่นมานอนอยู่ในป่านะ
อ๋อ
แต่หน้าหนาวก็มานอนอยู่นี่แต่หน้าหนาว
คะ อยู่
จ้ะ
อืม
แต่แต่ว่ายามร้อนบ่นอนบ่ได้มันร้อนแรงโพด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือพ่อสิมานอนอยู่นี่ประจำ
แม่นแล้ว
พ่อเพิ่นสิมานอนอยู่นี่พี่น้องเพิ่นฝันดีเพิ่นถือเลขดูได้พี่น้อง
ถูกจั่งใดบ่ถูกจักเทื่อ <laughs> เป็นตัวกลับ
ถือแล้วพ่อคันซื้อ
กระสำก็ถึกเนาะ
กระซ้ำถือแล้วพ่อเพราะว่าเลขได้มาสุงวด แต่ว่าพ่อซื้อล่างมันก็ออกบนพ่อบ่ซื้อบนซื้อล่างงวดนี้คือบ่ลองซื้อบนซื้อล่างแน่พ่อ
งวดมื้อมื้อวันที่18ก็ซื้อแต่บนอัน95นี่
ค่ะ
อืม เห็นบ่
เขาเขาเพิ่นว่ามันมันออก95อยู่ แต่ว่ามันออกล่าง
นั่นเห็น
อ้ายอันของของฮานอยแหม
พ่อต้องซื้อบนซื้อล่างนำแหมพ่อ
ค่ะ
อืมบางเทื่อก็เขาห้าน้อยติค่ะพ่อ
นั่นล่ะมันเป็น
เพิ่นซื้อห้าน้อยพร้อม
เป็นซั้นล่ะซื้อฮานอยว่าหั้น
อืม
อืม
95บาดนี้บ่เอา95สิเอา94บัดนี้ <laughs> มันสิตรงกันอยู่กับของอาจารย์เพิ่น
ค่ะ
แต่กี้ก็หนาวๆก็พากันมาอยู่นี่มันก็มันก็ดีนะ
อืมก็
ค่ะ
ค่ะ
มันก็นอนดียามกลางวันจั่งซี้ก็นอนดี
ก็เย็นสำบายเนาะค่ะพ่อ
มันหนาวมันเย็น
หนาวเนาะ
บัดทีนี้ก็ เอ๊ะคือว่า
พี่น้องก็อย่าลืมซื้อบนล่างไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าเลขพ่อเพิ่นนี่มันถือสุงวด แต่พ่อเพิ่นว่าบ่ถือเพราะว่าเพิ่นซื้ออั่นเพิ่นซื้อบ่ถือเพิ่นเลยว่าเพิ่นบ่ถือเนาะพี่น้องแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าทุกงวด เพียงแต่เพิ่นบ่ซื้อขึ้นบนลงล่างจังซี่เนาะพี่น้องเพิ่นซื้อบน เลขมันก็มาออกล่าง ซื้อล่างมันก็ไปออกบนจังซี่พี่น้องเพิ่นเลยว่ามันบ่
ซื้อเทิงบนเทิงล่างเขามาเป็นตัวกลับบัด
ค่ะ
ค่ะ
ก็กลับไปนำตัวพ่อ
ก็กลับไว้นำละพ่อ
จั่งว่าแหล้ว
เพิ่น
พ่อเพิ่นบ่มักกลับ
เอาพี่น้อง
มันก็เป็นลักษณะนั้นแหละนะ
เพิ่นว่าวันนี้คันพ่อซื้อทั้งบนทั้งล่างแล้วเพิ่นออกเป็นตัวกลับเพิ่นบ่ออกตัวตรงพี่น้องซื้อไว้
นั่นแหละมันมันนั่นล่ะ
บนล่างพร้อมตัวกลับเด้อพี่น้อง
ตัวกลับด้วยเด้
มันก็เป็นเพราะลักษณะนั้น
เอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะ ชัดเจนบ่น้อค่ะพี่น้องคะบนนะคะสามสองล่างเก้าซีนะคะ แล้วก็มีนะคะแม่ย่ายฟันแม่นอยู่ในบ้านเพิ่นนะคะ เพิ่นถือตลอดนะคะ เพิ่นว่าสิกระซิบบอกว่างวดนี้อย่าลืมแปดดึงเด้อค่ะ พี่น้องคะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เพื่อมักเพื่อชอบแคปหน้าจอจ้า
พากันอยู่บ้านใด
ค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณอีพอเดอร์
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่แบ่งปันแนวทาง
ค่ะ
FC เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ โศกๆหมานๆต่อไปเด้อลูก
ค่ะ
สาธุค่ะ
เต้าทุกคน
สา
ร่ำๆรวยๆอย่าสิเป็น
จ้า
ค่ะ
คนจน อย่าสิเป็นคน
ให้เป็นคนรวยเนาะพ่อเนาะ
ให้เป็นคนรวยตลอด
ให้เป็นคนรวย อย่าสิเป็น
สา
สาธุอี
ธุพ่อ
อย่า
พ่อ
อย่าให้เป็นคนจนคือพ่อให้เป็นคนรวยคือ
อีพ่อก็รวยคือกันล่ะค่
แต่อีพ่อก็จนรวยคือกัน
ครับคร
ะสา
ล่ะพ่อ
ับ
ธุพ่อค่ะ
เป็น